สวัสดีค่ะ ดวง 12 ราศีประจำเดือนมีนาคม 2564 ถึงคิวของชาวราศีกุมแล้วต้องขออภัยชาวราศีกุมด้วยนะ ของคุณมาล่าช้าสุดเลย แต่เราจะบอกว่ามาช้าแต่มาวินมากนะคะ ชาวราศีกุมเดือนมีนาคมนี้นะ คุณจะเป็นคนที่มีเสน่ห์มากๆค่ะ ถ้าใครผิดหวังอกหักเสียใจสุขภาพไม่ดี หรือว่าสิ้นหวังบางสิ่งบางอย่าง ความคิดความหวังความมีเสน่ห์แรงบันดาลใจของคุณจะกลับมานะคะไพ่ใบที่1เนี่ย The Death ออกมาแปลว่าคุณจะมีการเปลี่ยนแปลงจากบางสิ่งบางอย่างที่จบสิ้นไป ความสูญสิ้น ความสูญเสีย ความกังวลใจจบสิ้นไป และตามมาด้วยไพ่ The Star ค่ะ คุณจะดูมี ออร่าขึ้นนะคะ ประสบความสำเร็จมากขึ้น คุณอาจจะฝันแม่นขึ้น มีความสุขในการใช้ชีวิตมากขึ้น ดูแลตัวเอง เอาใจใส่ตัวเองได้ดีขึ้น เราบอกเลยว่าคนกองนี้นะ ถ้าคนราศีนี้นะ ถ้าคุณทำงานเบื้องหน้า ทางโลกโซเชียล หรือว่าออนไลน์ หรือว่าเป็นดารานักร้องนักแสดง หรือคนที่ต้องเขาเรียกว่าโปรโมตตัวเองอะค่ะ คุณมีเกณฑ์ประสบความสำเร็จนะ แล้วยิ่งงานอะไรที่ค่อนข้างท้าทายที่อาจจะต้องมีความขัดแย้ง หรือเป็นงานที่ค่อนข้าง challenge กับผู้คนยิ่งจะทำให้คุณมีเงินมากขึ้น อย่างเช่นอาจจะต้องแข่งขันกับคู่แข่งลูกค้า หรือว่าแข่งขันกับตัวเองเอาชนะใจตัวเองให้ได้ หรือว่าต้องโต้เถียงต้องบีฟงานกันหนักๆ มันจะไปในทิศทางที่ประสบความสำเร็จมากๆ แล้วโดยเฉพาะเกี่ยวกับการเงินนะคะ การเงินคุณกำลังเริ่มขยับขยายดีขึ้น เรามีเกณฑ์ว่าคนราศีกุมนะ เดือนมีนาคุณอาจจะเปย์เงินเพื่อตัวเอง เช่น จ่ายเงินเพื่ออาหารดูแลสุขภาพ การเข้าสปา การรักษาดูแลตัวเอง เข้าคอร์สเยียวยาบำบัด ปรับบุคลิกภาพ เสริมสร้างสุขนิสัย หรือว่าพัฒนาตัวเองค่ะ ด้านความสวยความงามคุณมาดีมากๆ แล้วเราจะบอกว่ายิ่งคุณดูแลตัวเองมากเท่าไหร่เสน่ห์คุณจะยิ่งเพิ่มขึ้น จะดึงดูดเงินหรือเรื่องราวดีๆมานะคะ ไพ่จบเนี่ยเป็นไพ่ Five of Wands การงานของคุณค่อนข้างจะต้องระวังนิดนึงช่วงปลายๆเดือน อาจจะมีปัญหาเช่นความขัดแย้งกับคนรอบข้าง อาจจะเป็นปัญหาเล็กๆ เป็นคอนฟ lict เล็กๆ หรือว่าไม่เข้าใจกัน หรือใครมาพูดอะไรแล้วทำให้คุณรู้สึกกังวลใจ แต่เรามองว่าถ้าเป็น ตัวคุณเองที่ทำงานหลายๆอย่างด้วยกัน คุณอาจจะจับงานหลายๆอย่างแล้วยังจับต้นชนปลายไม่ถูก เพราะว่าเรามองว่าชาวราศีกุมเนี่ยเต็มไปด้วยแรงบันดาลใจ เต็มไปด้วยความหวัง เพราะฉะนั้นเวลาคุณจะทำอะไรคุณเลยทำหลายๆอย่างในเวลาเดียวกันมันประเดประดัง ไพ่ก็ออกจะมาเตือนเล็กๆว่าเรียงลำดับความสำคัญ ทุกอย่างดูสำคัญไปหมด แต่ให้ตัวคุณเองสำคัญที่สุด ความสุขของตัวคุณเองสำคัญที่สุด ชาวราศีกุมคะ เดือนนี้จะเป็นเดือนที่ อะไรก็แล้วแต่ที่มันจบมันสิ้นหวังไปอ่ะที่คุณเคยรู้สึกว่ามันไม่น่าจะได้กลับคืนมามันอาจจะกลับคืนมามีชีวิตชีวาอีกครั้งเช่นงานที่คุณรู้สึกว่าคุณทำลายโปรเจกต์นั้นไปแล้วโปรเจกต์นั้นไม่มีทางเป็นไปได้งานหรือความหวังอะไรที่มันถูกพังทลายไปคนรักหรือเงินสถาบันทางด้านการเงินหรือว่าช่องทางเกี่ยวกับการทำเงินที่มันจบสิ้นไปมันอาจจะย้อนกลับมาอีกครั้งหนึ่งแต่มันก็มีอุปสรรคกว่าคุณจะได้สิ่งนั้นมาแต่มีเกณฑ์ว่าคุณจะสมหวังสมความปรารถนาไพ่ The Star ขึ้นเนี่ยไพ่ของความหวังไพ่ของการเยียวยาดูแลรักษาจิตใจใครที่บอกแล้วที่ ผิดหวังมาที่เสียใจมาเดือนนี้คุณจะจบเรื่องดราม่าแล้วคุณจะเริ่มมีความหวังใหม่ๆในชีวิตเริ่มต้นธุรกิจการงานการเงินมีโอกาสบางสิ่งบางอย่างเข้ามามีคนมาสนับสนุน support มิตรบริวารเนี่ยเขาเรียกว่าสนับสนุนดีแต่อาจจะมีคนรอบข้างบ้างที่เขาอาจจะพูดหรือว่าเขาอาจจะทำอะไรที่ไม่ตรงใจคุณก็อยากให้คุณปล่อยผ่านไปได้ก็ปล่อยผ่านไปนะคะไพ่ The Death มาพร้อมกับไพ่ The Star อะไรที่จบสิ้นไปแล้ว มันอาจจะกลับมาให้ความหวังกลับมาให้แรงบันดาลใจคุณอีกครั้งหนึ่งหรือว่าจบสิ้นเรื่องราวไม่ดีแล้วสู่ชีวิตใหม่ที่ดูสดใสมีความหวัง เราบอกเลยว่าความมีเสน่ห์ของคุณนะมันอาจจะทำให้คนหลายๆคนเขาเข้ามาเปนู่นเปนี่ให้คุณแล้วเกิดความขัดแย้งกับตัวของคนรอบข้างของคุณเองก็ได้อาจจะไม่ใช่แค่ตัวคุณนะคะทีนี้ไพ่บอกว่า Woman holding a coin ผู้หญิงถือเหรียญมาเลยแปลว่าถ้าใครเป็นเพศหญิงหรือว่าเป็นเพศหญิงหรือเพศชายก็แล้วแต่ที่เข้ามาดูนะคุณยิ่งแต่งตัวดีเท่าไรดูแลมีความสง่าสวยงามหล่อเหลาบุคลิกภาพดีเท่าไรจะนำเงินมาให้เราบอกแล้วค่ะอาจจะมีโปรเจกต์ดีๆเขาเห็นคุณแล้วใครไป casting ใครไปเป็นนักร้องใครไป cast หน้ากล้องมีโอกาสประสบความสำเร็จมันอาจจะต้องต่อสู้บ้างในงานนั้นหรือว่าต้อง challenge ต้องมีคู่แข่งคู่ต่อสู้แต่มีเกณฑ์ว่าคุณจะได้รับความสำเร็จแล้วมันเป็นอาชีพหรือเป็นช่องทางที่จะให้ความมั่งคั่งการเงินของคุณจะดีขึ้นนะคะเกี่ยวกับความรักความสัมพันธ์ this could be the one แปลว่าใครที่มีความรักความสัมพันธ์คุณอาจจะจบ สถานะที่แค่เป็นคนคุยกันกลายมาเป็นคนที่รู้จักกลายมาเป็นคนรักพัฒนามาเป็นแฟนพัฒนามาเป็นคู่คิดพัฒนามาเป็นคู่รักกันก็เป็นไปได้ แต่ใครที่โสดอยู่อาจจะมีใครเข้ามาในความรักความสัมพันธ์หรือว่าเข้ามาในชีวิตคุณหรือถ้าคุณจบสิ้น กับใครบางคนแล้วคุณรู้สึกลึกๆว่าเขาอาจจะเป็นคนคนนั้นมีเกณฑ์ว่าเขาอาจจะเป็น twin flame soulmate หรือคนที่คุณจะดีลด้วยแต่มันยังไม่ใช่เวลานี้ที่คุณจะได้แบบ reunion กันก็เป็นไปได้ไพ่ Change ออกมาบอกชัดเจนว่าคนราศีกุมคะเดือนมีนาคมเป็นเดือนของการเปลี่ยนแปลงแล้วการเปลี่ยนแปลงนี้จะเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นกว่าเดิมไม่ว่าคุณจะติดอยู่ในสถานการณ์ไหนนะแต่ว่ามันอาจจะไม่ได้ราบรื่นทั้งหมดการเงินอยู่ในช่วงของการเริ่มต้นการงานอาจจะมีข้อขัดแย้งกันบ้างเล็กๆน้อยๆแต่มันจะถูกเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดี อยากให้คุณ Flow อยากให้คุณปล่อยพลังงานลื่นไหลไปตามสิ่งที่คุณเป็นคุณคิดคุณหวังอะไรคุณปล่อยให้ตัวเองใช้จินตนาการใช้ความคิดความหวังให้เต็มที่แล้วลงมือทำมันอาจจะมีอุปสรรคเล็กๆน้อยๆแต่มีเกณฑ์ว่าคุณจะประสบความสำเร็จทีนี้เรามาดูคำแนะนำให้ชาวราศีกุมภ์กันว่าแล้วอะไรที่จะทำให้ชาวราศีกุมภ์แบบว่า ดวงดีขึ้นสำหรับเดือนมีนาคมนี้ไพ่ออกมาว่า Hello from Heaven บอกเลยนะคะว่าชาวราศีกุมภ์ไพ่สีม่วงขึ้นเยอะมากๆแปลว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์จักรวาลหรือว่าจักระที่7ของคุณติดต่อสื่อสารกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้ดีมากคุณอาจจะมีเซนส์ดีๆมีความรู้สึกดีๆสงบใจมาจากสวงสวรรค์แปลว่าคุณจะได้รับการปกป้องจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค่ะ <coughs> ขออภัย ไม่ว่าคุณจะเจอสถานการณ์อะไรมานะคะสีม่วงเด่นมากๆสีเขียวเด่นมากๆสีม่วงสีเขียวนะคะเด่นตัวเลขที่เราเห็นนะเลข17เลข42ดีนะคะเลข1นะคะมีไปในทิศทางที่ดีมากๆและถ้าคนราศีกุมภ์นะช่วงนี้นะคะคุณมีเกณฑ์การเดินทางหรือว่าอยากจะถือเคสนะเราเห็นไพ่ใบนี้เรารู้สึกว่าถ้าคุณเอารูปบอลลูนหรือว่าเป็นอะไรก็แล้วแต่สัญลักษณ์ม้าสีขาวไปตกแต่งห้องตกแต่งที่ทำงานวอลเปเปอร์โทรศัพท์วอลเปเปอร์โน้ตบุ๊กหรือว่าคุณเห็นไพ่อะค่ะแล้วคุณรู้สึกว่า Impact กับอะไรแล้วคุณให้เห็นสิ่งนั้นบ่อยๆจะดึงดูดพลังงานดีๆเข้ามาหาคุณเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยค่ะไพ่ใบนี้มีแมวสีดำแปลว่าเซนส์หรือสัญชาตญาณคุณจะดีมากๆการคิดการตัดสินใจดีค่ะการใช้กฎแรงดึงดูดก็ดีด้วยถ้าคุณคิดในทางที่ดีทำในทางที่ดีแล้วก็คิดหวังสิ่งใดช่วงนี้เป็นช่วงของการเริ่มในช่วงของการมั่นอกมั่นใจมีพลังเต็มเปี่ยมที่จะมีความหวังความมุ่งมั่นตั้งใจดีๆได้รับการชำระล้างปลดปล่อยจิตใจจะสว่างสดใสมากขึ้นนะชาวราศีกุมภ์ยินดีกับชาวราศีกุมภ์ด้วยช่วงเดือนพฤหัสช่วงดาวพฤหัสย้ายเนี่ยชาวราศีกุมภ์จะมีอะไรดีๆเกิดขึ้นในชีวิตคุณมากมายเลยนะคะยังไงก็ยินดีด้วยแล้วก็ฝากติดตามในเดือนหน้าด้วยนะคะสวัสดีค่ะ